เลยเอา ไหนมาเลยเอา ใหญ่เบี้ยกล้วยนะ
เอาปีเอาเบียร์ให้ผมทำได้หรอ
ไม่ใช่ก็เล่มันเลยเอา
เอาเบียร์ผมทำได้หรอเดี๋ยวผมเบียร์ให้
เลยก็เลยตำรวจเลยตำรวจมึงเอาเลย ฮะ
ผมเล่บัตรเฉยๆผมไม่รู้เออ
เอาล้น ล้นอะไรล้น กูนายด้ามน้อง
ครับผมรู้ว่านะดาผมก็ตัวเจ๊
เลยบอกเลยว่าตำรวจเลยมึงเลย
ผมตามตามตามหน้าที่เฉย
เฮ้ยมึงไปเล่โจรดู
แต่ผมไม่รู้ว่าใครโจรใครอะไรถ้าผมรู้โจรผมไม่มาตั้ง
เอาเล่เล่เอา
นี่นี่
ด่าน
เอาเล่
นี่นี่ข้างหน้า
ผมไปกลับไปบ้านไม่ดีว่าไป
เล่เอา เอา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 ไปเล่มาเลยไปไป
เดี๋ยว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 
ใหญ่เบี้ยกูซุนนะ
เดี๋ยวไปยับรถมา
เอาปีเก็บเบี้ยไปเดี๋ยวผมจะ
จิตจิตกว้าก่อน
ไปไอเอาเอาไปเล่เอาไปเล่ไปไปเอาไปเล่เอาไปเล่
สู้ลาว เดี๋ยวเบี้ยปีสู้ลาวเดี๋ยวเอาไปตั้งตั้งไว้ตรงนี้กัน
ไป บอกเลยว่าตำรวจเลยมึงเล่อะไรเลย
แต่ผมไม่ลบปีไม่เอา
มึงไปเล่โจรนู่โจรนู่
แต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นโจรนะเนี่ย
มึงไปเล่โจรนู่ ไปมึงเอาไปเล่ไป ไป อย่าอย่าไล่ซุนนะอย่าไล่ซุนนะ
ไอ้ผมไม่ลบเลยปีไม่เอาผมเนี่ยผมเดียวกัน
ไป
เดี๋ยวผม
เอาตายตายตายเลยเอามึงตายเลยตายเลยเอา
หืม
ไปมึงเล่ยามเบี้ยกูรุนน่ะเบี้ยมึงยังต่อเลย
ผมไม่ลบปีไม่เอาเองเดียว
กูบอกตำรวจมึงไปเล่โจรดู
ผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจเดียวผมไม่แก่เสื้อผมเห็นสอนข้างหลังที่
กูบอกตำรวจเลยไม่เล่เลยเลยก็เล่ปันเลย ไปเล่โจรดู
แล้วปีแกก็น่าได้ปีแกก็เตียงลุ่มจบเดี๋ยวเต็ม
มาดู
ไม่ได้มีปัญหาได้มาเสีย
เลยบอกเลยว่าตำรวจเลยมึงเล่เลยเลย
ไม่ไม่พี่บางทีพี่นั่งตรงนี้มันเห็นแค่ครึ่งท่อน
นั่นบัตร
แล้วพี่บอกแล้วว่าพี่เป็นตำรวจ
ไงพี่ รู้รู้
เออ
ถ้าผมใส่ชุดนอกผมผมไปบอกว่าเป็นตำรวจเขาเขาไม่ไม่
ไม่นี่ พี่พี่เพิ่ง
มันไม่เห็นมัน
พี่เพิ่งออกออกเวรนี่พี่เพิ่งออกเวรนี่
มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็น
นี่ ลงลงมาเอารถขึ้นหากัน
เอามาเอาเอาบัตรอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ เออมาแล้วมามา
บัตรไอปีอะไร
ไม่ไม่อย่าอย่าเสียเวลานะตำรวจด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวมารบกันนะ
นั่นเลยครับ
เออไปหลอกโจรนู่น
ลุงจบ
พี่พี่
บัตรเล่ครับ จบ
เอาตายจัดเย็นเลยอ่ะตาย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 เลยครับ เอา ให้บอกแล้วตำรวจแล้วมันเอาอะไรกันมากมายเหรอ ไปเล่โจรเนี่ยน้องไอ้น้องมึงติดติดเลย ติดโต
สู้ครับ
เออมึงไปเล่โจรดู
ผมมาทำตามหน้าที่ธรรมดา ผมไม่รู้ไอ้โจรไหนถ้าผมรู้ไอ้โจรผมไปจับเนี่ยเดี๋ยวมาตั้งด่านวันนี้หรอก
เลยบอกเลยว่าตำรวจเลยมึงเล่เลยเลย เลยกูบอกเลยว่าตำรวจเลยมึงขอเล่บัตรเลย ฮะแล้วแล้วแล้วพี่พี่
แต่ผมไม่เห็นผมเห็นแต่ข้างบน พี่เข้าใจไหม
พี่พี่พี่ก็นายดาบใช่ไหม ถ้าผมบอกว่าผมนายดาบ ตำรวจมันก็เล่บัตรอีก อืออะไรอ่ะ เนี่ยประเทศไทยมันอยู่กันนี่
โนโนวันนู้นนะครับนั่นเล่นเดี๋ยวไม่ใช่เล่นนักพี่
ไอ้น้อง มึงเอาเบียร์ลูกกูแล้วมา ไอ้ไอ้ไอ้ต่างบ้านต่างเบียร์แล้วมา อย่าอย่าเบียร์กูทุนนะเบียร์ยังเหมือนมาบ้านในตรงนั้น
หยิบหยิบให้เขา หยิบตังค์ให้เขา
แล้วทำไมมัน
เอาตายตายเลยน้อง
ทำไมมากองอยู่นี่
หืม
ทำไมมากองอยู่
ไม่รู้ ไอ้พี่เขาก็ไม่เอาตั้งไว้ตรงนั้น
ไม่เอาเรือกูให้มึงเล่นี่
แต่ผมให้พี่พี่ไม่เอาเดียว
เฮ้ย
ทุบไม้ล่ะ
แต่บอกเลยตำรวจมือเลยบัตรเลย
ไม่รู้ผมรู้ผมไม่ได้ข้อเล่อะไรพี่
เลยบอกตำรวจมันก็เลยบัตรเลย ฮะลูกพี่ ผมบอกว่าตำรวจแล้วมันขอขอดูบัตรอีก
รถติด
เดี๋ยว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 บอกไม่